ในปัจจุบันการศึกษาของไทยก้าวเข้าสู่ยุคของการศึกษาแบบไร้พรมแดน ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล ผู้เรียนต้องศึกษาหาความรู้และทำความเข้าใจด้วยตนเองมากขึ้น จากรูปแบบการศึกษาที่เปลี่ยนไป การจัดการศึกษาจึงต้องสอดคล้องและเหมาะสมกับผู้เรียน โรงเรียนวัดตะโปทารามเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาแบบไร้พรมแดน และการฝึกทักษะงานอาชีพให้กับผู้เรียน จึงจัดทำแอปพลิเคชัน TAPO Smart App เพื่อให้เป็นนวัตกรรมด้านการศึกษาให้กับผู้เรียน หรือผู้ที่สนใจได้ศึกษาและฝึกทักษะงานอาชีพ ผ่านศูนย์การเรียนรู้ของโรงเรียน ผ่านแอปพลิเคชัน TAPO Smart App ได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะทุกที่คือการเรียนรู้ มองมุมกลับ ปรับมุมใหม่ไปกับ TAPO Smart App
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวนิดาบัวสามค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนพรโคเนตค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนวัดตะโปธารามค่ะ
มาจากโรงเรียนวัดตโปธารามค่ะ
วัตถุประสงค์ TAPO Smart ของเราคืออะไร
งั้นเราไปฟังจากผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตโปทารามกันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์ ในการพัฒนาแอปพลิเคชัน TAPO Smart App โรงเรียนวัดตโปทาราม ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนด้านงานอาชีพ 22 ศูนย์การเรียนรู้ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการจัดการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่มุ่งเน้น ให้ผู้เรียนนั้นได้ลงมือปฏิบัติจริง ฝึกทักษะอาชีพ มีงานทำ ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จึงจำเป็นอย่างยิ่ง ในการลดความเสี่ยงในการรวมตัวกัน โรงเรียนวัดตโปทาราม จึงจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ดังนั้น จึงพัฒนา TAPO Smart App ให้เป็นนวัตกรรมด้านการศึกษา ที่สอดคล้องต่อความต้องการของผู้เรียน และสอดคล้องต่อการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก EEC ที่ผู้เรียนหรือผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาศึกษาหาความรู้ด้านทักษะอาชีพ นำไปสู่การพัฒนาตนเอง อย่างยั่งยืน
ต่อไปเราจะไปดูกระบวนการออกแบบนวัตกรรมกันค่ะ
ขั้นตอนการดำเนินงานพัฒนา โรงเรียนวัดตะโปธาราม ใช้หลักการกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม หรือที่เรียกว่า Engineering Design Process ในการพัฒนาแอปพลิเคชัน ประกอบด้วย 6 ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นตอนที่ 1 ระบุปัญหา 2. รวบรวมข้อมูลและแนวคิด 3. ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา 4. วางแผนการดำเนินการแก้ปัญหา 5. ทดสอบ ประเมินผล และปรับปรุงแก้ไข และ 6. นำเสนอแอปพลิเคชัน ในขั้นตอนที่ 1 ระบุปัญหาโดยใช้คำถาม 5W1H โดยต้องการให้ผู้เรียน คณะครู ผู้บริหารโรงเรียนวัดตะโปธาราม หรือคณะศึกษาดูงาน สามารถเข้าถึงการจัดการศึกษาด้านทักษะอาชีพ ผ่านศูนย์การเรียนรู้ต่างๆของโรงเรียน โดยไม่กระทบกับเวลาเรียนของนักเรียน และสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่ ทุกเวลา สะดวกต่อการใช้งาน ไม่คิดค่าบริการ โดยเริ่มพัฒนาแอปพลิเคชันตั้งแต่เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2562 ขั้นตอนที่ 2 รวบรวมข้อมูลและแนวคิด โดยศึกษาและค้นคว้าข้อมูลที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชัน ได้แก่ การขายสินค้าออนไลน์ แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน รวมถึงการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งยังศึกษาการสร้างแอปพลิเคชันผ่านโปรแกรมต่างๆ ขั้นตอนที่ 3 ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา โดยจัดทำโครงร่างในการสร้างนวัตกรรม ขั้นตอนที่ 4 วางแผนและดำเนินการ การสร้างแอปพลิเคชันเริ่มตั้งแต่การถ่ายทำวิดีโอ แนะนำศูนย์การจัดการเรียนรู้ จัดทำระบบอีคอมเมิร์ซ และรวบรวมเนื้อหาเกี่ยวกับกิจกรรมของโรงเรียน ขั้นตอนที่ 5 ทดสอบ ประเมินผล และปรับปรุง โดยมีคณะครูและผู้บริหารร่วมทดสอบและประเมินผล ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ 6 นำเสนอแอปพลิเคชัน เปิดการใช้งานผ่านการดาวน์โหลดทาง Google Play Store และพบกับฟังก์ชันข้อมูลที่หลากหลาย ทั้งสินค้าฝีมือนักเรียน ศูนย์การเรียนรู้งานอาชีพ ข่าวสารของโรงเรียน การให้บริการที่พัก ซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์การเรียนรู้ที่ส่งเสริมการจัดการศึกษาสู่งานอาชีพ และฟังก์ชันอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย เรียกได้ว่า TAPO Smart App เป็นแอปพลิเคชันที่ส่งเสริมการเรียนรู้ได้ทั้งในและนอกห้องเรียน สะดวก และเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา
สำหรับการเปลี่ยนแปลงจากการใช้ TAPO Smart App นะคะ TAPO Smart App ของเราสามารถต่อยอดไปใช้ในการเรียนการสอนช่วงสถานการณ์โควิดได้เป็นอย่างดีค่ะ เราสามารถเปิดแอปเพื่อดูคลิปการสอน และติดตามแบบฝึกหัดใบงานต่างๆของครูแต่ละท่านได้ค่ะ สำหรับความแตกต่างของนวัตกรรมนะคะ โดยทั่วไปโรงเรียนส่วนใหญ่จะมีเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์ม ที่สามารถติดต่อสื่อสาร ประชาสัมพันธ์ และเข้าถึงข้อมูลของโรงเรียน ทางโรงเรียนของเราก็มีนะคะ แต่เราได้พัฒนาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า TAPO Smart App ที่สามารถทำให้ทุกคนเข้าถึงการศึกษาได้ทุกที่ทุกเวลา สะดวกรวดเร็ว เหมาะกับทุกเพศทุกวัยค่ะ
สำหรับจุดเด่นของ TAPO Smart App นะคะ พวกเราสร้างแอปพลิเคชัน TAPO Smart App ขึ้นเพื่อ เพิ่มศักยภาพในการเข้าถึงการศึกษาค่ะ โดยเราจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนร่วมในการจัดการศึกษาค่ะ เราจะมุ่งเน้นไปที่นักเรียนเป็นจุดสำคัญสำหรับผู้ที่สนใจศึกษาดูงานของโรงเรียนของเรานะคะ เพียงคุณมีแค่อินเทอร์เน็ต และสมาร์ทโฟน คุณก็สามารถเข้าถึงทุกๆกิจกรรม ผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ได้ทุกที่ทุกเวลา อีกทั้งยังปลอดภัยห่างไกลจากโควิด -19 ด้วยค่ะ